จัดอันดับคนดวงดี 12 ราศี ระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม 2567 อันดับที่ 1 ราศีเมถุน ราศีพิจิก เตรียมตัวรับความโชคดี บุญที่ทำส่งผลหนุนนำ เปลี่ยนทุกสิ่งอย่างให้ปังแบบฉุดไม่อยู่ อันดับที่ 2 ราศีเมษ ราศีกันย์ งานเงินความรักดี เป็นช่วงที่ทำให้คุณสุขกายสบายใจ หลุดจากปัญหาวุ่นวาย เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม อันดับที่ 3 ราศีกุมภ์ ให้เรียกว่าลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หยิบจับอะไรก็มีแต่ความโชคดี มีลาภลอยบ่อย ถึงจะต้องจ่ายเยอะแต่ก็มีรายรับเข้ามาหลายทาง อันดับที่ 4 ราศีมีน ติดขัด พบเจอปัญหา แต่มีผู้ใหญ่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะวุ่นวายตอนเริ่ม แต่สุดท้ายก็สำเร็จด้วยดี อันดับที่ 5 ราศีสิงห์ มีโอกาสก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของการงานธุรกิจ แต่ให้ระวังปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ช่วงนี้ระวังเรื่องอารมณ์ อันดับที่ 6 ราศีตุล หาเงินได้เยอะ แต่ก็เหมือนมีคนช่วยใช้จ่ายวุ่นวาย คุณต้องจัดการระบบการเงินให้ดี อันดับที่ 7 ราศีมังกร ราศีพฤษภ งานปังเงินปัง แต่ร่างกายพังมาก ป่วยบ่อยไม่สบายบ่อย แปรปรวนขั้นสุด ต้องเช็คสุขภาพให้ละเอียด อันดับที่ 8 ราศีกรกฎ ราศีธนู หมุนเงินวุ่นวาย ที่จะได้ก็เลื่อนเคลื่อนช้า ใจเย็นๆ ค่อยๆ แก้ปัญหา แต่สุดท้ายก็รอดได้ทุกเรื่อง ถึงจะต้องลุ้นหน่อยก็ตาม